เป็นความดันสูง 180 กับ 190 เวียนหัวปวดหัวมาก
ครับ
แล้วมาทานตัวนี้ได้สัก2
อ๋อ
เดือนกว่า
ครับ
ก็ความดันก็ลดลงเหลือ
ได้
145 150 ชื่อนางอรวรรณไพกิจค่ะ อายุ 76 ปี เป็นความดันสูง 180 กับ 190 เวียนหัวค่ะ
ครับ
แล้วก็ปวดหัวมากหมอถามว่ากินยาหรือเปล่า
ครับ
บอกกินอยู่เขาบอกทำไมมันสูงอย่างนี้
อืม หมอให้กินวันละกี่เม็ดนะครับอยาก
เม็ดเดียวตอนเช้าค่ะ ไขมันก่อนนอนก็เม็ดหนึ่ง แล้วมาทานตัวนี้ได้สัก2
อ๋อ
เดือนกว่า
ครับ
ก็ความดันก็ลดลงไปลดลงไปพอไปทานไปเรื่อยๆก็หมอบอกอ้าวความดันลดแล้วนี่ก็ลดยาไปแล้วกันลดยาไปครึ่งเม็ดก่อนกินเม็ดหนึ่งหมอบอกอย่างนี้บอกไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดยาแต่ให้ลดครึ่งเม็ด
อืม อ๋อ ความดันลงจากเท่าไหร่ได้
เหลือ 145 150อย่างเงี้ยลงมาเยอะเหมือนกันทีแรกมัน10 180 190เงี้ย
10
ตื่นมาลองวัดสิ
ครับ
129ไม่แน่ใจไปวัดอีกทีอ่ะ130ลูกสาวบอกว่าแม่จดไว้นะจดไว้เผื่อนะให้หมอเขาดู
คุณแม่ทานวันละกี่ซองเวลาไหนอะครับ
ซองเดียวตอนเช้าหลังอะไอ้ก่อนอาหารเช้าซองหนึ่ง
อ๋อนี่เข้าเดือนที่2เอง
ค่ะ2 เดือน2 เดือนกว่าๆละ
การปวดหัวยังมีมึนหัว
ไม่มี
แล้วไขมันล่ะครับลดจากเท่าไรเหลือเท่าไรอะครับ
ไขมันก็ไม่ถึง200นะไขมันปกติแล้วเพราะว่า หมอบอกที่หลังไม่ต้องเจาะเลือดแล้ว
อ๋อ แล้วแปลว่าตอนนี้คุณแม่ก็ลดยาไขมันลงไปอีกด้วย
ลดไปครึ่งเม็ดครึ่งแล้วแต่เขาบอกจะเพิ่งยังไม่ให้หยุดไงก็บอกว่าให้กินไปครึ่งเม็ดก่อน
อ๋อ ครับ ครับตอนแรกที่ทานเนี่ยทานง่ายไหมครับ
ทานง่ายค่ะ
รสชาติคุณแม่ชอบไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะถ้าเหมือนลูกพรุน
อ๋อมันเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนลูกพรุน
อาหารเปรี้ยว ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพเป็นความดันหรือไขมันนั่นลองมาทานตัวนี้นะคะ เพราะทานมา2 เดือนกว่าก็รู้สึกอะสุขภาพดี ดีกว่าเก่าเยอะ
ครับแล้วคุณบุ๊ยถึงตัดสินใจยังไงตอนแรกถึงให้คุณแม่ทานนะครับ
เพราะว่าเราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพไงเพราะว่าเราเห็นแม่เราอะมีความดัน
อืม
มีไขมันซึ่ง
อืม
เห็นอาการเขาแล้วสงสารเขาเวลาไปไหนดูอ่อนเพลียเวลามีอาการพวกนี้อยากให้เขาลองดูจากที่ให้แม่แฟนกินเรื่องโรคไตแล้วมันมีเห็นผล
อืม ครับ
ก็เลยอยากให้แม่เราลองตัวนี้ด้วยเพราะว่าเราเพิ่งมารู้ที่หลังว่ามันมีเกี่ยวกับไอตัว
อืม
HRT ที่มันเกี่ยวกับหัวใจกับความดันอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่ๆๆจริงๆ
ก็เลยตัดสินใจให้แม่ลองดู ว่าเพราะจากที่พาเขาไปหาหมออะวัดความดันหลายรอบกว่าจะได้เจอหมอเพราะว่าความดันมันสูงหาหมอเสร็จแล้วความดันยังไม่ลงเลยคือเราเป็นห่วงเขาไงเราก็เลยให้เขาดู
อื ม อื ม แล้วตอนที่เห็นผลิตภัณฑ์ตอนแรกเนี่ยหน้าตามันแปลกกว่าทุกอาหารเสริมที่เคยมี
ให้ลองกินดูค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
อาหารเสริมมันเป็นเม็ดไงมันเป็นเม็ดส่วนใหญ่เป็นเม็ด
ครับ ครับ อืมๆ
อันนี้มันแช่เย็นแล้วมันก็กินง่ายใช่มันก็โอเคกว่าไม่ต้องกินน้ำตามด้วย
เคยกินอาหารเสริมอื่นมาก่อนไหมครับ
เคยค่ะเพราะว่าจะให้เขากินพวกไขข้ออะไรด้วย
เวลาเห็นอาหารเสริมดีๆก็ให้คุณแม่ทานมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะนึกถึงคนในบ้านไงว่าเราอยากให้เขาแข็งแรง
อืม
คือจะได้มีแรงอยู่ในชีวิตประจำวันมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับรู้สึกว่าอาหารเสริมแบบเจลมันแตกต่างกับที่ผ่านมาเยอะไหมครับ
มันทานง่ายมันจะ
อืม
ไปที่ไหนอะคือเราพกไปซองสองซองเนี้ยก่อนอาหารนะฉีกก็กินได้เลยเอาเป็นเม็ดต้องมาพกใส่ถุงใส่อะไรใส่กล่อง
อาใส่ตลับ
หลับแล้วต้องน้ำตามไม่มีน้ำกินไม่ได้อีกผลลัพธ์มันเห็นผลจากการที่คุณแม่ไปหาหมอและผลมันออกมาตรงนั้นอะเราเห็นแล้วจากการที่เขา
อืม อืมๆ
ไม่เหนื่อยไม่อ่อนเพลียไม่ปวดหัวคือเขาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมีความสุขเราก็รู้แล้ว
อืมก็
แล้วก็ผลที่ไปหาหมอมาเขาก็รู้สึก happy ไงเวลาคนแก่เวลาไปหาหมอเงี้ยเดิมผลใหม่เนี่ยมันดีกว่าเดิมเงี้ย
ครับ เออๆๆ
มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้มันได้ผลอะ
ฮาร์ททานง่ายค่ะบำรุงหัวใจค่ะ อร่อยเหมาะกับผู้สูงอายุค่ะ